ครับ สวัสดีครับ ครับหลังจากที่ดันต่อแล้วเนาะครับพุ่นส่วนพุ่น ผู้เพิ่นมาถ่ายคลิปให้เพิ่นอยากลองขับเบิ่งครับบัดนี้ นี่ เอาครับคลิปนี้ก็เลยสิเฮ็ดเป็นคลิปสอนขับลองเบิ่งเนาะครับสำหรับมือใหม่สำหรับผู้บ่เคยขับเนาะครับ สำหรับผู้บ่เคยขับแล้วก็สำหรับผู้ที่บ่มีบ่มีรถแต่ว่าหั้นอยากขับอยากเห็นวิธีขับว่ามันขับจั่งใดเนาะครับ ผมก็เลยสิสอน พร้อมกันเลยครับกับผู้นี้เพิ่นก็บ่เคยขับจักเทื่อเนาะครับนี่บ่เคยบ่เคยสัมผัสเลยล่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดเอาลองขึ้นไปลองเบิ่งเดี๋ยวสิบอก มันมันบ่ยากดอก แต่ว่าสำหรับผู้ที่บ่เคยขับ มันอาจสิยากอยู่นะครับ ในความรู้สึก สิบอกไปทีละอย่างนะครับก็สิบ่เอาละเอียดปานใดเนาะเอาพอรถแล่นได้ครับ
เหยียบแบบนี้บ่
<laughs> แม่นนั่งท่าสบายที่สุด <laughs> โอ้ นี่คือคลัตช์เด้อนี่คลัตช์เวลาเราเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนหยังเราต้องเหยียบคลัตช์
เหยียบก่อนค่อยเปลี่ยนบ่
แม่นแต่ว่าบ่เหยียบก็ได้ ถ้าเราเดินหน้าถอยหลังเราบ่เหยียบก็ได้อะนะถ้าเราเปลี่ยนเกียร์หลักพู้นทางฝั่งพู้นเราจั่งสิได้เหยียบ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งพู้นครับ อ่าเน้นนะครับสำหรับคนที่บ่เคยขับเนาะครับสำหรับคนที่เคยขับแล้วก็ คือสิบ่มีปัญหาเนาะครับ อันนี้สอน ให้ขับได้ซื่อๆครับ อันนี้คือเกียร์หลักเด้อก่อนจะเปลี่ยนเกียร์นี่ก็คือ ต้องเหยียบคลัตช์ตัวนั้นก่อน เออเหยียบคลัตช์ตัวนั้นก่อน
เหยียบแรงอยู่บ่
เหยียบสุดเลยเหยียบลงไปกันนะเออเหยียบสุดๆเออแล้วก็ค่อยปล่อยขึ้นมาเออรถก็สิค่อยแล่นออกนั่นล่ะอืม
ค่อยๆเหรอ ถ้าเราเหยียบแล้วเราปล่อยเลยมันเป็นไง
มันก็พุ่งออกไปก็ได้คือกัน อืมก็เออก็เอาตีนออกจากคลัตช์เลยบ่ต้องเอาไปแช่ไว้ ตัวนี้คือเบรก ตัวนี้คือเบรกอืมใช้เวลาจะหยุดรถ
เหยียบหม้องใดก็ได้บ่
เหยียบตัวใดก็ได้
เหยียบกลางก็ได้
ได้ ตัวนี้คือคันเร่งบ่หาแต่เหยียบแรงดอก อืม ตัวนี้คือเกียร์หลักลองเข้าเบิ่งตัวนี้อยู่ว่างเด้อมันสิมีเกียร์หนึ่งหนึ่งคือซุกมาทางหน้าสองถอยหลัง แล้วก็ปลดมาว่างสามสี่ เอาลองเบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง สาม สามบัดนี้ เออสาม สี่เออโอเค เอาไว้ไปเกียร์ว่างก่อนแม่น
นี่ว่างแล้วบ่เนี่ย
ตอนนี้ใส่เกียร์เต่าอยู่เพราะว่ามือใหม่เนาะ ตัวนี้เป็น
เต่ามันคือตรงกระต่าย
บ่รู้คือกัน ตัวนี้มันเป็น ของผานหลังนี่ control ผานหลังยกขึ้นลองเบิ่งเออสุดๆเลยเออนั่นล่ะวิธียกขึ้น
ทางไว้จั่งซี้เลยบ่
อืมเดี๋ยวมันอยู่หั่นล่ะ เอาลงก่อนบัดนี้ ตัวนี้คือทางหน้าเด้อ
อืม
เดี๋ยวสิให้ลองขับเบิ่ง
ข้างหน้า
แม่นผ่านหน้านะ
เฮ็ดจั่งซี้บ่
เออผ่านหน้าเอาขึ้นแม่นเอาขึ้นเอาขึ้นจนมันสุดแล้วก็ปล่อยเลย
ค้างไว้อยู่บ่ แล้วก็ปล่อยมันก็สิอยู่บ่
แม่นมันก็อยู่เองแม่น ตัวนี้ก็คือคันเร่งมือบ่ต้องแตะต้องมันดอกอันนี้ปุ่มไฟบ่เป็นหยัง อันนี้คือเฮาหาหัดขับซื่อๆเนาะครับหัดขับให้รถมัน มันวิ่งวิ่งไปได้ซื่อๆเนาะครับ พื้นฐาน
เปิดแล้วยังล่ะ
เดี๋ยว
สมุด
ฮะ
เปิดปุ๊บ
เปิดปึ๊บแล้วก็ ยกอุปกรณ์ขึ้นให้เบิด ยกอุปกรณ์ขึ้นให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อย ใส่เกียร์เดินหน้าคือตัวนี้ ซุกซุกขึ้นจั่งซี้แล้วก็ดันมาทางหน้ารถก็จะแล่นออกไปเลย แล้วเราก็เหยียบคันเร่งนิดนึง
คันเร่งพี่
อืมนิดนึงเด้อบ่เหยียบมันก็แล่นอยู่ดอกแต่ว่าก็ลองเหยียบไปนำเออนี่ ถ้ากดกลับมาหม้องกลางก็คือรถจะหยุดคือเกียร์ว่างแล้วถ้าถอยหลังก็คือถอยเออ ประมาณนี้แหละ จำได้อยู่แม่นบ่
จ้ะ
<laughs> คร่าวๆเนาะเอาลองเบิ่งสตาร์ทเด้อ สตาร์ทก่อนอันดับที่หนึ่ง เออ เอาเด้อ ยกขาหลัง ยกขึ้นเลยสุดเลยเออ สุดเลยเด้อ เออเอาทั้งหน้าขึ้นมานี่ เออพอ เบิ่งทั้งหน้าเบิ่งทั้งหน้าพุ่น เบิ่งทั้งหน้าแล้วก็เข้าเกียร์ไปเลย เออ ซุกไป เออรถก็วิ่งวิ่งแล้วนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งลืมลืมลืมกดเกียร์กลับขึ้นมา เออเดี๋ยวเข้าเกียร์ C ซะก่อนเข้าเกียร์ slow C เข้าเกียร์ C ไปเลยเออ เดินหน้าเลย เออ เหยียบคันเร่งมานี่เหยียบคันเร่งเอาไปนี่ตัวนี้ เออ แค่นี้แหละครับ รถก็สามารถไปได้แล้วเอออย่าเบรก เออ
ถ้าจะเลี้ยวก็หมุน
หมุนเลยเดินหน้าแล้วเลี้ยวอ้อมมา เออ <laughs> สำหรับมือใหม่เนาะครับ เดี๋ยว ให้เพิ่น หัดขับให้มันคล่องก่อนเดี๋ยวค่อยลงหางลงหยังให้เพิ่นโซ่ไถโซ่หยังครับ อืม ลองถอยมันกันนะถอยถอยไปนิดนึง เออ หมุนพวงมาลัยน้ำแน่แล้วเนาะ เออ <laughs> เออเลี้ยวมาเลยเลี้ยวมาจอดโฮมพี่
เลี้ยวไปหันหรอ
เออขี่มาจอดโฮมพี่ นี่คือการฝึกหัดนะครับเพิ่นบ่เคยขับเลยนะครับเพิ่นบ่เคยขับเลย สามารถขับได้นะครับผู้ขับบ่เป็นก็ได้มันก็บ่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวไปจอดในฮ่มพุ่นนะ เออ จอดแล้วบ่ว่างอุปกรณ์ค่อยว่างบัดนี้ ค่อยว่างอุปกรณ์
ว่างก่อน
เออค่อยว่างค่อยว่างค่อยเอาลงเออค่อยเอาลง เออเอาข้างหน้าลงน้ำ กดลง กดลง กดลงเออ อืมเออปิดเครื่องบัดนี้ เออนี่ละประมาณนี้ละ
ประมาณนี้
เออ ลองอีกจักรอบอยู่บ่ รู้สึกว่ามันง่ายหรือมันยาก ถามความรู้สึกก่อน
มันก็บ่ได้ยากแต่ว่ามันก็ต้องขับดู๋ดู๋อะมันค่อยสิชินใช่
มันตื่นเต้นเนาะ ที่แรกมันก็จะตื่นเต้นล่ะ
มันสั่นไปหมดเลยอะ
เออ อืม ก็มีแค่นี้แหละบัดเราลงหางเราก็แค่ เหยียบคันเร่งแล้วก็เบิ่งข้างหน้า แล้วก็ control ผานเท่านั้นแหละก็สิยากขึ้นนิดนึงอยู่ขั้นตอนนี้
อืมแต่ว่าอันนี้พื้นฐาน
วิธีไถให้เป็นเอออันนี้พื้นฐานคือขับให้เป็นก่อนให้รู้จัก เกียร์นั่นเกียร์นี่
เอ้าเกียร์บ่ต้องใส่ว่าง
บ่บ่ต้องใส่ว่างเลยตัวนั้น
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง อืมเราต้องการช้าเร็วเราก็เปลี่ยนตัวนั้นล่ะ
แต่ว่าสี่นี่ช้าสุดบ่
เร็วสุดแล้วของเกียร์ slow นะ
เร็วสุดเอาอ้ายคือให้เขาเร็ว
อืม เร็วสุดของเกียร์ slow แล้วมันจั่งสิมาเกียร์ high เกียร์ high ก็คือเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะต้องหันนี่ คันอยากช้ากว่าหันก็ใส่มาเกียร์สามจั่งซี้เอาใส่เกียร์สามกันนะ เออใส่เกียร์สาม แล้วก็ เอาลองอีกจักรอบนะครับลองเบิ่งเพิ่น
ใส่เกียร์มังกรใส่เกียร์ก่อนบ่
แม่น
ค่อยอันนี้
ใส่ใส่ตอนขี่ก็ได้เราก็เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์เอาจั่งซี้น่ะนะได้คือกัน
เหยียบหม้องนี้
แม่นแล้วก็เปลี่ยนอืมแล้วก็ค่อยปล่อยออกก็สิไปคือเก่า
แล้วค่อยเปลี่ยน คันเราเปลี่ยนเลยบ่เหยียบอันนี้เปลี่ยน
มันบ่ได้มันเข้าบ่ได้
อ๋อเหรอ
แม่น เอาลองเบิ่งจักรอบให้เพิ่นเบิ่งอีกจักรอบกันนะคือเก่านั่นล่ะเฮ็ดคือเก่าเด้อ ถอยหลังขึ้นไปก่อนเด้อ
ถอยหลังก่อน
เออโซ่ถอยหลังไปหั่นแล้วก็จั่งเดินหน้ามาห่มเฮาคือเก่านี่ แล้วก็จั่งอันแล่นอ้อมไปพุ่นแล่นอ้อมมาจั่งซี้ก็ได้ เอาเฮ็ดคือเก่าเด้อลืมอย่าลืมยกอุปกรณ์ล่ะ ส่วนมาก มือใหม่เพิ่นมักหัดหัดขับนี่เพิ่นมักลืมยกอุปกรณ์ครับเพิ่นมักจะไปเลยครับ ขึ้นเอาขึ้นแต่ทางหน้าแล้วก็ไปเลยนะครับ ผานหลังบ่ขึ้น เออเริ่มเข้าใจแล้ว ถอยได้เลย ถอยเลย ถอย เออ เบิ่งทางหลังนำแน่แม่นล่ะเนาะว่ามันสิไปซื่อใดเหลียวหลังนำว่ามันสิไปซื่อใด เออ เออ เลี้ยวขึ้นเออ ถูกต้องถอยไปเลยถอยไปเลย <laughs> อันนี้คือคลิปสอนนะครับ อืม
ไกล
อืม นี่คือเบื้องต้นนะครับหัดขับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลี้ยวซ้ายขวาให้มันเป็นก็พอแล้วครับ แล้วหัดขับดูๆเดี๋ยวมันก็เป็นเองนะครับ มันจะเกิดการคุ้นชินของมันเองนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ อันนี้มาสาธิตอยู่แปลงนาเจ้าของเองนะครับ เพิ่นก็ถามจากหัดขับแตะโดนแล้วล่ะผมก็เพิ่งมีเวลาสอนเพิ่นเนาะครับ เพราะว่ามันบ่มีแปลงใหญ่ๆแล้วก็แปลงโล่งๆให้ให้หัดจักเทื่อเนาะครับยามไปนำกันก็ได้มีแต่หม้องคันไปนำกันก็มีแต่ฟ้าวนะครับ ผู้เพิ่นไปถ่ายให้เพิ่นก็ฟ้าวเข้ามาผมก็ฟ้าวเฮ็ดงานจั่งซี้ก็เลยบ่มีเวลา มื้อนี้มีโอกาสลงมาดันตอไม้ขึ้นเก็บซื่อๆก็เลยให้เพิ่นลงมานำเนาะครับ เพิ่นขอมา มันอยู่ใกล้บ้านพร้อมนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นเมือเปิดร้านขายของเพิ่นล่ะครับ จั่งว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปให้เลย เพิ่นขายของครับ ขายของอยู่บ้าน เอาเทื่อเพิ่นเก่งไปหน้าเพิ่นก็อาจสิเป็นมือเปลี่ยนผมก็ได้เนาะครับ เดี๋ยวฝึกหัดกันไปเรื่อยๆครับผม <laughs> เออจอดโฮมเลย ไปโฮมเลยนี่ ก็เริ่มคุ้นชินแล้วนะครับ เบรกใส่เกียร์ว่าง เออ เอาอุปกรณ์ลงค่อยว่าง อืม เอาทั้งหน้าลง ดับเครื่อง ดับเครื่อง โอเคครับผม ก็ถือว่าเข้าใจเร็วอยู่นะครับเนาะ สำหรับคนบ่เคยขับเลยก็ได้ มันก็บ่ได้ยากเนาะครับ อืม ยากบ่ความรู้สึก
อืม
บ่ยากเลย
แต่ว่ามันบ่ชินซื่อๆ
เออ เดี๋ยวขับดูๆเดี๋ยวก็เป็นเองดอก
อืม
อ่ะครับ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เป็นคลิปหยังล่ะเขาเอิ้นสาธิตบ่ สอนการหัดขับซื่อๆเนาะครับ การขับ
สำหรับมือใหม่
มือใหม่ซื่อๆเด้อ ผู้เพิ่นบ่เคยขับล่ะครับ ใหม่ๆ เอาคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามครับผม สวัสดีครับ
กี่นาที